เกมนี้นี่ทางเรานี่โดนยับเลย ห้านาทีสองเจ็ด อุ้ยอะไรวะนั่นดักดักดักอ้ายหรือจ็อกเกอร์คิดดีๆเนาะคิดดีๆเนาะถึงอ้ายเกมจะตามแต่อ้ายก็โหดอยู่เด้อ เนี่ยเห็นไหมเสีย flick ไปเลย ซึ่งเกมนี้ต้นเกมเราทำอะไรไม่ได้มากเลยนอกจากเคลียร์ creep แล้วก็เคลียร์ creep ใช่แค่นั้นเลย หนีไปอีอ้วนทำอะไรตรงนั้นหนีไป อย่าอย่านะอย่าทำไรอ้วนฉันนะ แล้วจังหวะนี้แก๊กเอาไงเอาไงเอาไงโดด flicker โดดโยก ดึงโยกอีกโอ้ย ไม่เป็นไรเราไม่รออ้วนคนเรามันพลาดกันได้ใช่ไหมอ้วน เออเอนโซเอนโซจะเอาเหรอเอาเหรอทางเราเรียกว่าสามัคคีแล้วจอมาสิสามัคคีคือพลังรู้จักไหม นี่แหละพลังแห่งมิตรภาพ แบบเราเนี่ยเขาไม่ได้กวนลุมเขาเรียกว่าสามัคคีนะจ๊ะ เฮ้ยอะไรแบบแบบเฮ้ยเฮ้ยแบบแมวใจเย็นอุ้ยอุ้ยขอโทษครับปล่อยผมไปเถอะนะครับ
แมวเรียกไหน
โอ้โหอ้วนดูสวยแต่ skill ไอ้หมดละอ้วนไอ้คงช่วยอะไรเจ้าบ่ได้เด้อ
โอ้ยมึงก็บ่ทำ damage ซอยกูแน่เนาะ
และช็อตนี้อ้วนเราดึงสวยมากได้เวลาพลิกเกมแล้ว
มามาเอากลางเอากลาง
เฮ้ยเฮ้ยคิวเล่นไอ้ตามทันเดอร์ ตายคู่ซะงั้น เฮ้ยเฮ้ยแบทแมวอยู่ไหนอยู่ไหนอ๋อแบทแมวออกไปครึ่งหลอด นี่แหละโอกาสของเรา ทางนั้นตายกันเยอะแล้วเฮ้ยแบทแมวอยู่ไหนแถวๆนี้แหละปา skill มั่วไปเลย มันไม่กล้าหรอกแบทแมวน่ะอยู่ไหน เฮ้ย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 จะเอาเหรอจะเอาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาลึกไปเร็ว กลายเป็นปุ๋ยเลย เอาแบทแมวจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม หลังจากเกมตามมานานได้เวลาลืมตาอ้าปากละเอาดาร์กสักตัวหนึ่งก็ไม่แย่ ดาร์กดาร์กซี่
กลาง
เฮ้ยเฮ้ยคิล่าไอโดนตามเฮ้ยมาอุ้ยผมขอโทษพี่ผมขอโทษพี่เอออย่าอย่านั่นแหละสวยมากคิวเล่นล่อเป้าได้เออเออใครใครห้าวใครห้าวบอกพี่เจนแกบอรอดแน่อืมมาใครห้าวอีกใครห้าวอีก
ตามไปตาม ไปเคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิป โอ้โหนี
เซตคิวเซตเกิ่ดก่อน
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยแบทแมวแถวนี้เฮ้ยอ่าอ่ามาซีไอ้บอกเคยกลัว flicker โยกไป ไปตีตีสดมามาคิล่าช่วยด้วยครับโอ้ยขอบคุณคิล่าหลายๆเด้อ
ยิงป้อมยิงป้อม
เราไปตี บมังกรกันเลย มังกรที่ไหนเขาเรียกว่าดาร์กต่างหากล่ะ หลังจากเราได้ dark มาแล้ว เราก็เปรี้ยวตีนมากเพราะเรามีทั้ง buff จาก dark แล้วก็ตายเกิดไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วเว้ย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  ไม่ตาย เออหยุดแล้วนะหยุดรังแก carry อ้ายเลยรังแก carry อ้ายเหรอตายเป็นศพซะ ผีเป็นเป็ดแมว
มาพี่เลย
ห้าวเหรอห้าวเหรอมาซี่มาซี่ไม่มาป้อมแตกนะ มาซี่มาซี่
แค่นี้เอาเบิดป้อมเลยป่านนี้
เอาหายตัวไปละปา skill มั่วเลย วิอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ในแถวนี้แหละ ปามั่วหมดเลย เอนโซจะเอาเหรออุ้ยตอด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  ในเวลาจบบ้านละถ้าไม่จบตอนนี้จะจบตอนไหน เป็ด เป็ดแมวมันวิ่งวิ่งเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายไอ้ไอ้บอกเคยกลัวอยู่แล้วเพราะไอ้ยังเหลือไตเกิดอยู่ ยังไม่ได้ใช้ไตเกิดเลยขอใช้ไตเกิดหน่อยสิตีสดตีสดตีสดพี่เจนมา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 ระยะนี้แหละอุ้ย แล้วเราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อย